สวัสดีท่านผู้ชมครับ ชาว YouTube ที่เคารพครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว วันนี้ก็มาย้าย น้องไฉไลครับ มาลงที่หน้างานใหม่ครับ เหมือนเดิมครับกับงานขุด บ่อของหมอดินครับ ขุดบ่อของพ่อหมออยู่ครับตอนนี้ บ่อล่าสุดที่ขุดมาครับ จากที่เราได้ ทดลองนะครับ เติมน้ำมันเข้าไปที่ 230 ลิตรครับ นี่ แคท320 DGC ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เบิดครับ <laughs> หมดครับ 230 ลิตรนะครับ กับงานขุด 2,000 เอ้ย 1,200 คิว 260 คิวครับ 2,000 เอ้ย 1,260 นะครับ สเปค แต่ว่าขุดเกินไป ประมาณ100 กว่าคิวครับ เกิน100 กว่าคิวถอยรถมาแม่
เอา ย่างไปหอดก็บ่ขับมาเนาะ
ครับยังไงมันมีกุญแจ
โอ้พ่อใหญ่อันนี้แหม่
ถ้ามีก็ถอด
พยายามค่ะ สองถัง พยายสองถังพยายามให้มันได้สองบ่อ ซื้อถังมาใหม่ค่ะ
เป็นโจท ย์ยากเลยสำหรับแม็กกันว่าสำหรับเบล สำหรับพี่แคปหนูด้วย
<laughs>
โอ้เลย ทีสั้นนี่ไม่สบายเหรอ
เครื่องมันใหญ่มันก็กิน
แต่มันท่านนั้นก็
ธรรมดาค่ะพี่น้อง <laughs> รถยังใหญ่คันใหญ่เท่าใดเครื่องใหญ่เท่าใดยังกินเปลียงแล้วค่ะพี่น้อง อันบ่อยากเปลียงคือจอดไว้ซื่อๆ <laughs> บ่ต้องเฮ็ดหยัง บ่เปลียงแท้แน่นอนค่ะ เติมเชื้อเพลิงให้พี่แคทใหญ่เราค่ะ น้องใช้ไรค่ะ โอ้ยไก่หอดเวลาใส่หนีแล้ว <laughs> ซุปเปอร์ยาว ไก่หอดเวลาใส่หนีแล้วเด้จูฮีจูวาง นอนบ่หลับอยู่พี่น้องเด้อ <laughs> ไปแล้ว
ไม่เห็นหมดเนี่ย จะมาใส่ได้ซื่อๆที่เราเรียกเบิดดีๆว่าที่นั่นแหละนี่
ถังละ 200 ลิตรก็ สองถังก็ 400 ลิตรค่ะ
ที่เราเรียกตกใจ คือว่าขึ้น ขนาดทั้งไหนขนาด
เปิดเบิ้ง
มันจะรถเลย <laughs> เราเป็นรถ
<laughs>
<laughs> สวยแห้งเลยวันนี้
คะน้าอีกถุงหนึ่ง ผู้คนสิตายเขาค่ะ หิวเขาแห้ง
นี่กุ้งไม่เอาไม่ชอบกุ้ง
ไอ้วัดเราเฮ็ดหยังครับ
งานชาวบ้าน
โอ้เป็นงานชาวบ้าน
รถดำมาท่านมาก
คือจังเสียวุฒิไปมั้ง
ฮะ
ไปมั่งอยู่ทางโกสุมมั่งอยู่ทางพุ่น
งาน พุทธะน้อยๆขอรอขี้แลงานชั่วโมงไปจังซี่แหม
ง่ายใช้กันมา
ก็ได้ง่ายคือกันแหล้ว
ผมนึกว่ามันอัน
ยังได้ย้ายดู <laughs> ขันว่างานใหญ่
นึกว่ามันเป็นบัวใหญ่เลย
ได้ย้ายดูของท่านสารวัตร
มีงานตัวนึงหลอกอ้างอยู่ สกลบ่ เขาหารถอยู่
แซ่บบ่ หันมาดู คนสิตายเขา
ไปซองคนละ4,000เรื่องฝันเรื่องเฮ็ด เรื่องฝันเรื่องเฮ็ดงาน
โอเคครับวัดแปลงเรียบร้อย วัดแปลงเรียบร้อยครับ วันนี้ ย้ายมาตำบลอีกตำบลหนึ่งนะครับสองบ่อติดกันนะครับเหมือนกันครับผม งานนี้ ของแข็งครับ เอ้ยเจอแต่หินแถวน้อเนาะวาสนาเฮาเนี่ย วาสนาบ่เจอทรายน้ำเขาวะเหรอ เอ้ย หินคักๆเลยครับ ยื้อ เอาแคทไปติดปีกพอดีเนาะ ปุงกีเขา พอดีครับกับการติดปีกเนี่ย ถ้าติดปีกเนี่ยจะพอดีเลยครับ วาสนาได้เจอแตะหินนี่แหละเฮ้า พูดอ่ะ เออ ว่ามันจะเจอดินทรายขุดรวยรวยรวยไปดีๆครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้เจอจักเที่ย เจอแต่แบบนี้แหละครับ เออ งานเข้าแล้วพี่น้องเฮาบัดนี้ บ่อนี้กลับมาขุดสเปค 18 ครับ 18 คูณ 34 ครับ 18 34 ครับ ความลึกก็ 3 เมตรครับผม 1,260 คิวครับ เกินครับ เกินประมาณเกือบ 200 คิวครับ เผื่อไว้ครับ โอ้ย บ้านเพิ่นขุดจังได้พี่น้อง มันก็มีหลายแบบหลายแผงเหมือนกันครับ โอ้ เจอของแข็งๆเลยครับมื้อนี้ เมื่อกี้1คิวมาใส่ เป็นไงบ้าง
เจอดินเหนียวแล้วงานนี้
ฮะ
คุณใหญ่ว่าอยู่ทางคุณคุณใหญ่ เจอดิน มาก
หนีเสือปะจระเข้เพิ่น <laughs> ย้ายออกจากหินมาเจอ หินก็เก่าอีกวะ <laughs> ย้อนหินยังมาเป็นพัวๆไงอยู่ดิอันนี้แก่นขอรอเลยครับเนี่ย
พูดต่างหาก แล้ว
ถ้าไม่ใช่แคทนี่ก็คือลำบากเลยครับ ถอดออกเด้อครับถอดออกเด้อ
ว่าซุปเปอร์ยาวแข็งแล้ว งานนี้แข็งกว่าซุปเปอร์ยาวอีกครับพี่น้อง
ไม่แข็งเท่ากับซุปเปอร์ยาวซุปเปอร์ยาวแข็งกว่า
ไม่ ไม่
ทั้งแข็งทั้งแรง
<laughs> บ่น งานนี้ ซุปเปอร์ยาวแพ้เลยเนี่ยเห็นไหม ดินแดงใจวายเลยค่ะพี่น้อง ดินงามงามค่ะ เหมือนดินภูเลย
เจอกลับมาเจอกลับมา ขอเข้าร่มหน่อย
พอแล้วเหรอ โอ้โห ตับนี้ค่ะ เต็มอุ้มไปเลยค่ะ กาดมากค่ะพี่น้อง สวิงก็เร็วเหมือนกันค่ะ ไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ